เด็กๆมาแล้วจ้า เทาท้องขาวนะคะ มีมานะ3ตัว โอ้ยเยอะแยะเลย นี่ โอ้ย มีทั้งผู้ทั้งเมียเลยนะคะ แล้วก็มีน้องจ้อนด้วยนะ น้องจ้อนด้วยนะ ท่านใดสนใจเพิ่มเติมทางข้อความนะคะ ไซส์เดือนครึ่งวัยกำลังน่ารักน่าเลี้ยงเลยนะคะ มีทั้งผู้ทั้งเมียเลยนะคะ ของมาไม่เยอะนะคะ หมดแล้วก็หมดเลยนะคะ ช่วงนี้ของหายากนะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ ถ้าชอบก็เพิ่มเติมทางข้อความนะคะ จากกระรอกพีทีนะคะ